สวัสดีครับ พบกับผมทีมงานสองซาวนะครับ จากร้านนิรันดร์คาร์โปรเจคนะครับ ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาจัดโปรอีกนะครับ ผม หนึ่งชุดนะครับ เป็นชุด24,000นะครับ จากชุดเดิม 19,500นะครับผม มาดูกันครับว่า เราจะเพิ่มอะไร บ้างจากชุด 19,500มาเป็น 24,000นะครับ power นะครับ ขับเบสตัวเดิมนะครับผม ของทางร้าน 5,000 วัตต์เหมือนเดิมนะครับ ปีตัวเดิมครับ ปีแฟกตัวเดิม นะครับpower ขับเสียงกลางนะครับ ก็เป็น AD Audio ตัวเดิมนะครับ4 Channel นะครับ เสียงหวานๆครับผม ตัวนี้ นะครับ ดอก 6 นิ้ว นะครับ หน้าม่วงแคปล่านะครับ 2 ดอกนะครับ เหมือนเดิมครับ แต่เราจะมีเพิ่มมา1ครับ 8 นิ้วนะครับ พร้อมกับเปิดหน้าดอกให้นะครับผม 8 นิ้วเปิดหน้าดอกนะครับ Tweeter นะครับ หรือเสียงแหลมบ้านเรานะครับ จะมีอะคริลิกให้ด้วยนะครับผมติดไฟด้วยนะครับ มีอะไรอีกไป ดอก sub นะครับ ทางร้านของเรานะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของ DTS เหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมคือแม่เหล็กนะครับผมจาก ชุด 19,500นะครับแม่เหล็ก156นะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็ก180นะครับผม หนักหนักหนักแน่นๆเลยครับ ชอบเสียง แบบว่า ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม ถ้าอยากฟังแรงก็เปิดแรงๆครับ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมตู้หลังเบาะนะครับ กับตู้พื้นนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ เพิ่มเติมก็ดอก sub นะครับผมกับ 8 นิ้วเปิดหน้าดอกนะครับ อย่าลืมนะเปิดหน้าดอกครับ กับอะคริลิกเสียงแหลมเพิ่มไฟให้ด้วยนะครับ ลูกค้าชอบไฟสีไหนก็มาเลยครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามทางเพจหรือทางช่อง YouTube ของเรานะครับ จากร้านนิรันดร์คาร์โปรเจกต์ประตูน้ำนะครับขอนแก่นนะครับผมแล้วเจอกันครับ